ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่สอบถามเข้ามานะว่า ปลอกนะครับของ ปลอกสวมหัวเทียนแบบนี้นะครับ สามารถใช้กับดอกต๊าปตัวนี้ได้หรือเปล่า อันนี้ขอตอบเลยนะว่าใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากขนาดนะครับ คนละขนาดนะครับ ขนาดจะไม่เท่ากัน ดอกต๊าปตัวนี้ จะใช้กับตัว เกลียวสปริงนะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ จะใช้คู่กับเกลียวตัวนี้ เกลียวสปริงแบบนี้นะครับ ข้อดีนะครับของดอกต๊าป2ชั้นตัวนี้นะครับ ก็คือมันสามารถต๊าปเข้าไปได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใช้ดอกสว่านนะครับ ในการเจาะนำไปก่อนนะครับ มันจะแตกต่างจากดอกต๊าปตัวนี้ ดอกต๊าปตัวนี้เราจะต้องใช้ดอกสว่านนะครับ ขนาด 11 มิลนะครับ เจาะนำไปก่อนนะครับ ถึงจะทำการต๊าปได้นะครับ ส่วนข้อดีก็มีก็คือ การใช้ดอกต๊าปตัวนี้มันจะสามารถสวมปลอกแบบนี้ได้นะครับ มันจะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แน่นหนาเลยตัวนี้ แต่ว่ามันก็นั่นแหละ มันก็ต้องใช้ดอกสว่านเจาะ ส่วนตัวนี้เป็นดอกต๊าป2ชั้น ข้อดีก็คือสามารถต๊าป ได้ตรงเลยนะครับ เพราะว่าชั้นแรกนะครับ มันจะหมุนเข้าไปกับเกลียวเดิมของหัวเทียนเลยนะครับ แล้วมันจะค่อยๆเพิ่มขยายไซส์ขึ้นมานะ ส่วน ปลอกนะครับ ตัวนี้ มันจะมี ทั้งปลอกแบบเกลียวสปริงนะครับ แบบเนี้ย กับปลอกแบบนี้นะครับ เป็นบูทแบบนี้นะครับ ตัวเป็นปลอกเป็นบูทแบบนี้ทั้งเกลียวสั้นและเกลียวยาวนะครับ จะใช้ดอกต๊าปตัวเดียวกัน ก็คือตัวนี้ ตัวสีเหลืองนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะใช้ดอกต๊าปตัวนี้ สามารถใช้ต๊าปได้ทั้งเกลียวสั้นและเกลียวยาว ส่วนชุดนี้นะครับ ชุดดอกต๊าปเกลียวสปริงตัวนี้1ชุดผมจะ ให้ไปเป็นเซตเลยก็คือดอกต๊าปแล้วก็ปลอกเกลียวสั้น5ตัว แล้วก็ปลอกเกลียวยาว5ตัวนะครับ ตัวนี้ เป็นเซตหนึ่งเลย เซตละ400กว่าบาทนี่แหละ ผมจำราคาไม่ได้ ส่วนใครชอบแบบไหนนะครับ ก็สามารถเลือกสั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์นะครับสินการสั่งซื้อไว้ตรงนี้นะครับ สินค้านะครับ กดเข้าไปได้เลย